สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะก็ยินดีด้วยนะก็เข้าหลายสูตรเลยนะครับโดยเฉพาะในชุดสรุปนะนี่นะครับในแผ่นฟ้าๆแบบนี้แหละเป็นแนวทางแผ่นใบจริงๆของผมนะครับเพราะว่ามันก็มีแผ่นปลอมอยู่นะช่วงนี้นะครับแพร่หลายไปเยอะเลยแผ่นปลอมนะครับที่เป็นชัยดงเฮงนะของจริงของผมนี่ก็คือแผ่นสีฟ้าๆแบบนี้แหละนะครับแล้วก็นั่นแหละนี่ สามคู่เน้นๆหนึ่ง สองฟันหนึ่งตัวเดียวนะนี่แหละชุดเน้นๆก็ใครอยากได้แบบนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวรอติดตามเร็วๆนี้นะฮะเร็วๆนี้ได้ติดตามกันแน่นอนชุดแผ่นใบแบบนี้นะครับลองมาเป็น เอฟ ซี ตัวยงเร็วๆนี้ได้ติดตามแน่นอนกดติดตามกดกระดิ่งช่องทางนี้ไว้เลยนะจะได้ไม่พลาดแนวทางแบบนี้นะครับอ่ะรอติดตามแล้วกันเนาะอ่าจะได้แผ่นจริงๆแบบนี้นะติดตามของปลอมบ่เขาอย่าว่ากันเด้อนะครับเนาะนั่นคือของปลอมของจริงต้องเขียนขีดลายๆแบบนี้แหละเขียนตัวหนังสือแบบนี้แหละของจริงนะครับเนาะอ่าเขียนแบบนี้แหละของจริงนะฮะเนาะอ่ะแผ่นใบปลอมก็นั่นแหละนะอืมอันนี้แผ่นจริงนะฮะมาดูสูตรสามตัวนะครับเนาะก็สองสูตรเลยนะเข้าตัดเข้าทั้งหนึ่งแปด หนึ่งสองนะครับเนาะอืมเสียดายนะสามตัวมันไม่เข้าเลยนะทั้งสองสูตรนะครับก็มาตามกันนะฮะในสูตรสามตัวนะครับมางวดที่แล้วนะครับออกไปนะครับในที่งวดที่แล้วออกไปในที่ในแปดหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่งสองนะครับ แปดหนึ่งหนึ่งสองอ่ะใครถูกกันบ้างเนาะนะครับในงวดที่แล้วนะครับถูกหรือบ่ถูกนะครับเนาะก็สูตรนะเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับสลับปะปนกันไปนะครับเหมือนในชุดสรุปนั่นแหละนะครับชุดสรุปมันก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับก็อยากจะให้มันเข้าทุกงวดนั่นแหละนะครับเนาะ แต่มันก็มีหลุดบ้างนะฮะเป็นบางงวดอ่ะมาตามในคลิปนี้ก็มาตามในสูตรสามตัวกันนะครับเนาะสูตรสามตัวก็เป็นสูตรเก่าเนาะอืมเดี๋ยววันงวดวันจันทร์นะครับหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวมาตามในสูตรใหม่ด้วยเนาะเผื่อมันจะมาสามตัวนะครับอ่ะมาเริ่มจากในสูตรสาม สองกันก่อนเลยนะครับสูตรนี้เนี่ยฮะในงวดที่แล้วก็ตัดไม่เข้านะครับก็มีแปดมีอืมนั่นแหละนะตัดไม่เข้าอีกแล้วเนาะเนี่ยนะครับถ้าถ้ามันไม่เข้าเนี่ยนะก็อาจจะเอาสูตรใหม่มานะครับสลับปะปนกันไปนะครับกับในสูตรเก่านะครับเนาะอ่ะมาดูในสูตรนี้นะครับเนาะก็วิธีการนะฮะคำนวณก็จะนำนะครับในผลในงวดที่แล้วเนาะก็จะเป็นนะฮะในที่หกตัวเลยนะฮะเป็นห้าศูนย์ ห้าศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งสอง ห้าศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งสอง ห้าศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งสองนะครับเนาะอ่ะก็หลักร้อยนะครับหลักร้อยเราก็จะนำนะฮะในที่ในหลักแสนนะครับคูณแปด หลักหมื่นคูณเก้านะครับเนาะแปดห้าเป็นสี่สิบนะฮะศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ ก็จะบวกกันก็จะเป็นศูนย์นะฮะเพิ่มแต้มไปนะ ส่วนในที่ในหลักสิบนะฮะก็จะนำในหลักแสนหลักหมื่น นะครับห้า สองเป็นสิบนะครับศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ก็จะบวกกันก็จะเป็นศูนย์นะเพิ่มแต้ม อืมเอาคือมีศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งส่วนในหลักหน่วยนะฮะก็นำในหลักแสนคูณหกหลักหน่วยคูณเก้านะครับหก ห้าเป็นสามสิบ เก้า สองเป็นสิบแปดนะฮะจับบวกกันก็ได้แปดนะเพิ่มแต้มไปเป็นเก้า สูตรนี้ลองดูงวดนี้นะครับถ้าเจาะไม่เข้านะฮะหรือตัดสองตัวไม่เข้าก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับสูตรนี้นะลองดูในงวดนี้แล้วกันนะครับหลักร้อยศูนย์กับหนึ่งหลักสิบก็ศูนย์กับหนึ่งหลักหน่วยจะเป็นในที่ ในแปดกับเก้านะครับสำหรับในสูตรสามสองเนาะอ่ะลองนำไปลุ้นแล้วกันนะให้โอกาสงวดนี้ทั้งงวดนี้สูตรนี้ตัดไม่เข้า ก็ไม่ช้าแล้วนะครับเนาะอ่ะต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ในสูตรห้าสองเนาะอ่ะสูตรห้าสองนี่ก็ ต่อจากสูตรสามสองนั่นแหละนะครับเนาะอ่ะมาดูในสูตรนะครับงวดที่แล้วก็ตัดเข้าเนาะตัดเข้าทั้งนะครับหนึ่งแปดนะหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งสองเนาะอืม อ่ะมาดูนะฮะในล่าสุดนะครับสูตรนี้นะฮะก็หาในงวดล่าสุดเอาผลในงวดที่แล้วนะครับเป็นห้าศูนย์ ห้าศูนย์แปด หนึ่งหนึ่งสอง ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะอ่ะใครถูกบนล่างกันบ้างนะชุดสรุปนะครับให้ไปนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะอ่ะเฮงๆปังๆกันนะครับมาดูในสูตรนี้นะฮะหาในหลักร้อย สูตรห้าสอง หาในหลักร้อยนะฮะเราจะนำในหลักพันคูณเก้าหลักร้อยคูณแปดหลักหน่วยคูณด้วยแปดอ่ะหลักสิบคูณด้วยแปด นะพันร้อยสิบนะฮะ แปดเก้าเป็นเจ็ดสิบสอง หนึ่งแปดได้แปดนะครับหนึ่งแปดก็จะเป็นแปด สองบวกกับแปดเป็นศูนย์นะฮะตรงนี้ก็จะได้แปดเพิ่มแต้มไปจะเป็นเก้า ส่วนในที่ในหลักสิบนะฮะก็จะนำนะฮะในที่ในหลักแสนคูณห้า หลักหมื่นคูณสอง แล้วก็สองนะฮะหลักพันคูณสองกับสาม เนาะหลักร้อยคูณแปดนะครับหลักสิบคูณด้วยเลขคงที่ห้านะห้าห้าเป็นยี่สิบห้า ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ แปด สองเป็นสิบหกนะฮะแปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่นะครับเนาะแล้วก็หนึ่ง แปดได้แปด หนึ่ง ห้าได้ห้า นะครับจะบวกกันห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับหกบวกกันกับสี่เป็นศูนย์เหลือแปดตรงนี้นะครับแปดก็จะลดแต้มไปเป็นเจ็ดนะแปดกับเจ็ดนะฮะในที่ในหลักสิบส่วนในหลักหน่วยนะครับก็นำในที่ในหลักแสนนะครับคูณเก้า หลักร้อยนะครับคูณสองกับห้าหลักสิบคูณห้า หลักหน่วยก็จะคูณห้านะครับแล้วก็สองก็ดึงลงมานะครับ ห้าเก้าเป็นสี่สิบห้านะครับหนึ่งสองได้สอง หนึ่งห้าได้ห้า หนึ่งห้าได้ห้า สองห้าเป็นสิบ นะครับอาจจะบวกกันนะครับห้าบวกห้าเป็นสิบ สองบวกกับห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกันกับสองเป็นเก้านะครับเพิ่มแต้มนะสูตรบอกเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นศูนย์ ล่าสุดนะฮะสำหรับในสูตรนี้เนาะหลักร้อยนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ แปดกับเก้า หลักสิบเป็นเจ็ด แปด หลักหน่วยเป็นเก้าแล้วก็ศูนย์นะครับเนาะอ่ะเนี่ยใช้มาหลายงวดแล้วนะครับกระดาษหมดแล้วนะครับเปลี่ยนแผ่นใหม่สูตรห้า สองนะครับเนาะอ่ะสองสูตรผ่านไปนะครับต่อไปก็จะเป็นในสูตรที่สามนะครับสูตรหนึ่งเก้าสองเนาะตัดเข้าเหมือนกันเลยนะครับกับสูตรห้า สองนะครับตัดเข้าในที่ในหนึ่ง สองนะครับหนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หนึ่งนะฮะก็ตัดเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะฮะในสูตรนี้ก็ล่าสุดนะครับขั้นตอน สูตรนี้นะครับก็จะเอาผลในงวดที่แล้วเนาะก็จะ มาทั้งหกตัวเลยเนาะก็จะเป็นในที่ในห้าศูนย์ ห้าศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งสอง ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยใครกดไลค์นะครับในคลิปนี้ก็ขอให้ถูกโชคดีถูกหวยลาวถูกสามตัวกันเลยนะฮะในงวดของวันศุกร์นะครับเนาะอาหารในหลักร้อยนะครับก็จะนำในหลักหมื่นคูณสามหลักพันคูณสี่ หลักสิบคูณสองนะครับศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับ แปดสี่นะฮะแปดคูณสี่เป็นสามสิบสองนะฮะก็หนึ่ง สองได้สอง จะบวกกันสองบวกกับสองนะครับก็จะเป็นในที่ในสี่นะครับเพิ่มแต้มไปเป็นห้า ส่วนในที่ในหลักสิบนะฮะนำหลักแสนนะครับคูณสองหลักหมื่นคูณสองหลักพันคูณห้า หลักร้อยคูณสามกับห้าหลักสิบคูณสอง นะครับห้า สองเป็นสิบ ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ แปด ห้าเป็นสี่สิบนะฮะหนึ่ง สามได้สาม หนึ่ง ห้าได้ห้า หนึ่ง สองเป็นสอง จะบวกกันนะครับก็สามบวกกันกับห้าเป็นแปด แปดบวกกับสองเป็นศูนย์ ลดแต้มไปก็จะเป็นเก้านะครับส่วนในที่ในหลักหน่วยนะก็นำในหลักแสนคูณเก้านะครับหลักร้อยคูณ ห้าหลักสิบคูณห้ากับแปดหลักหน่วยก็จะคูณด้วยแปด นะครับเก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า หนึ่ง ห้าได้ห้า นะครับหนึ่ง ห้าได้ห้า หนึ่ง แปดได้แปด นะครับแปด สองเป็นสิบหก ห้าบวกห้าเป็นสิบนะฮะห้าบวกกันกับแปด แปดเป็นสิบสาม สามบวกกับหกเป็นเก้าเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นศูนย์ ล่าสุดนะฮะในที่ในหลักร้อยนะครับหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับเนาะอ่ะก็จะเป็นในที่ในสี่ สี่ ห้า เก้า ศูนย์ แล้วก็ เก้า ศูนย์ นะครับเนาะอ่ะก็จับสามตัวให้สักสูตรแล้วกันนะครับจับสามตัวให้สักสูตร ก็เอาในสูตรที่มัน เอาสูตรนี้แล้วกันนะอืมจะจับสามตัวนะใครจับไม่เป็นนะครับอ่ะจับให้นะครับจับสามตัวนี้ก็จะเป็นนะครับในสูตร เก้าสองเนาะ ก็จะเป็นในที่ในสี่ สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า สี่อ่าสี่ก่อนสี่ก่อนสี่ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ห้านะครับ ห้า เก้า เก้า ห้า เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า แล้วก็ห้า ศูนย์ ศูนย์อ่ะจับให้สักตัวแล้วกันนะครับจับให้สักสูตรนะอันนี้เป็นสูตรหนึ่งเก้าสองนะครับในงวดที่แล้วตัดเข้านะในงวดนี้จะตัดเข้าอีกไหมนะครับเนาะอ่ะหรือถ้าเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็รอชุดสรุปแล้วกันนะฮะในคลิปถัดไปนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ